ก้าวไปข้างหน้า แม้ทางมันชัน บางครั้งล้มลง เจ็บจนใจหวั่น ชีวิตเหมือนบทเรียน ต้องผ่านให้ได้ อาจารย์เชิดทุบโต๊ะสอนเราสู้ต่อไป ไม่ว่าชนะหรือแพ้ สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องแก้ อาจารย์เชิดทุบโต๊ะบอกไว้ สู้ไป ไม่มีวันสาย น้ำตาที่ไหล มันไม่เสียเปล่า ทุกครั้งที่ล้ม เราเรียนเรื่องเก่า ความฝันไม่จาง แม้เจอปัญหา อาจารย์เชื่อทุบโตย้ำว่าเชื่อในศรัทธา ฟังเสียงหัวใจ ฟังเสียงที่เรียก ความหวังยังมี ใจอย่าปิดมิดไม่ว่าชนะหรือแพ้ สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องแก้ อาจารย์เชิด เสียงกระแทกดังก้องในใจ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นไง แต่อาจารย์เชิดทุบโต๊ะบอกว่าอย่ายอมแพ้ ไม่ว่าชนะหรือแพ้ สิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องแก้ อาจารย์เชิดทุบโต๊ะบอกไว้ สู้ไปไม่มีวันสาย
ธิติพันธ์ครับคืนมาปกเกล้า โยกออกไปขวาจักรพันธ์ก้มหน้าเปิดโค้งเข้ามาแล้วชาร์จลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้ลิวาติโยไม่ถึงครับแต่ว่าบอลเลยมาถึงนี่ครับเดโบซ่าโคโซวิชครับทำให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วครับ1-0
ในนาทีที่ 49 นะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ1-0นะครับหลังจากครึ่งแรกได้มีโอกาสได้ยิงหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมนโดซ่านั้นเซฟไปหมดครับแต่มาในครึ่งหลังครับเริ่มมา4นาที
ไม่ว่าชนะ หรือแพ้ ชีวิตคือบทเรียนแท้ที่เราได้เจอ ก้าวเดินผ่านความเจ็บปวด เพื่อค้นพบความสุข ที่รออยู่เสมอ อย่าหยุดฝัน อย่าหยุดหวัง แสงของวันใหม่ยังคงรอ การเดินทางสู่ความสุข ไม่ใช่เพียงเส้นชัย แต่คือทุกก้าวที่ใจ กล้าเผชิญ อาจารย์เชิดทุบโต